แกงหยวกกล้วยหมูสามชั้น อาหารเหนือบ้านๆ ทำง่ายๆ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่จะนำมาทำแกงหยวกกล้วยใส่หมูสามชั้นในวันนี้นะคะ ก็จะมีหมูสามชั้นค่ะ เพื่อนๆสามารถแกงใส่ไก่ได้นะคะ แล้วก็มีพริกแห้ง กระเทียม หอมแดง เมล็ดผักชีนะคะ ตะไคร้ แล้วก็กะปินะคะ แล้วก็จะมีผักชีใบเลื่อยค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่ต้นหอมผักชีได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ หยวกกล้วยค่ะ วันนี้ใช้เป็นหยวกกล้วยป่านะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆมีหยวกกล้วยน้ำว้านะคะ ก็สามารถแกงได้ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาตำเครื่องแกงกันก่อนนะคะ ใส่พริกแห้ง ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง เมล็ดผักชีนะคะ แล้วก็กะปิค่ะเพื่อนๆ ตำรวมกันนะคะ ตำแบบว่าให้ละเอียดพอประมาณนะคะ ไม่หยาบจนเกินไปค่ะ ก็จะตำทีละอย่างนะคะ หรือว่าจะตำรวมกันเลยก็ได้ค่ะเพื่อน เดี๋ยวโรสจะตำทีเดียวรวมกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตำเสร็จแล้วก็ค่อยใส่กะปิไปทีหลังค่ะ ตอนนี้ก็ตำเครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มแกงกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ แล้วก็นำเครื่องแกงมาผัดค่ะ โอ้โห กลิ่น แล้วก็ใส่หมูลงไปผัดค่ะ โอ้โห กลิ่นใช้ได้เลยค่ะเพื่อน แล้วก็เติมน้ำค่ะ เติมน้ำค่ะ แล้วก็น้ำล้างครกค่ะ เทลงไปเลยค่ะ แกงเมนูนี้ง่ายมากๆค่ะเพื่อนๆ มีขั้นตอนไม่กี่อย่างเลยค่ะ เติมน้ำลงไปอีกหน่อยค่ะ เพราะว่าหยวกกล้วยเยอะค่ะ เพื่อนๆก็กะเอานะคะ แกงมากแกงน้อยก็กะน้ำแกงเอาค่ะ แบบว่าไม่ให้น้ำแกงแห้งมากค่ะเพื่อน น้ำแกงเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวปรุงเครื่องปรุงก่อนเลยดีกว่าค่ะเพื่อน เพราะว่าหยวกกล้วยเยอะนะคะ เดี๋ยวจะคนยาก ใส่ผงปรุงรสนะคะ 2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็หยอดน้ำปลานิดหน่อยนะคะเพื่อน แล้วก็ค่อยชิมเอานะคะ ยังไม่ต้องใส่เยอะมาก เพราะว่าใส่กะปิไปแล้วเดี๋ยวจะเค็มไปค่ะ ก็เดี๋ยวก็ค่อยชิมเอานะคะ ถ้าไม่พอก็ค่อยเติมไปค่ะ แล้วก็หยวกกล้วยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ หยวกกล้วยก็โรสใช้หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือค่ะเพื่อน เพราะว่าไม่มีมะนาวนะคะ แม่บอกว่าให้แช่มะนาว โรสไม่มีมะนาวลืมซื้อมาค่ะเพื่อนก็เลยแช่กับเกลือนะคะ อ๋อ แล้วก็ลืมใส่หนึ่งอย่าง ขมิ้นค่ะเพื่อน เดี๋ยวขอใส่ขมิ้นไปตอนนี้เลยค่ะ ลืมใส่ตอนที่ตำน้ำแกงเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวใส่ไป 1 ช้อนชา จะเป็นขมิ้นหัวหรือว่าขมิ้นผงได้นะคะเพื่อน ตำไปตอนที่ตำเครื่องแกงก็ได้ค่ะ พอดีว่าโรสลืมนะคะ เราก็ใส่ไปทีหลังก็ได้ เพราะว่ามันเป็นผงค่ะเพื่อน ถ้าเป็นหัวก็ต้องตำนะคะ ดูแล้วน้ำแกงน้อยไปนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำหน่อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้เดือดค่ะ เดี๋ยวมาชิมหน่อยค่ะ เดี๋ยวขอเติมน้ำปลาอีกหน่อยค่ะ โอเค หยวกกล้วย เดี๋ยวชิมหยวกกล้วยหน่อยว่าใกล้สุกหรือยัง ยังไม่สุกดี เดี๋ยวตั้งอีกสักพักนึงค่ะ ปกติโรสก็จะเคยแกงเฉพาะหยวกกล้วยน้ำว้าค่ะเพื่อน แต่พอดีว่าไปซื้อที่ตลาดแล้วเขามีแต่หยวกกล้วยป่านะคะ ก็เลยซื้อหยวกกล้วยป่ามาค่ะ เห็นเขาบอกว่าหยวกกล้วยป่าแกงอร่อยกว่านะคะ โรสก็ยังไม่เคยใช้หยวกกล้วยป่าแกงค่ะเพื่อน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ใช้หยวกกล้วยป่าค่ะ แต่ว่าหยวกกล้วยน้ำว้าคืออร่อยค่ะ เท่าที่เคยแกงนะคะ ที่แม่แกงให้ทานค่ะเพื่อน โอเคค่ะเพื่อน หยวกกล้วยสุกแล้วนะคะ ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปเลยค่ะ พอดีว่าโรสปลูกผักชีใบเลื่อยแล้วออกเยอะนะคะ ก็เลยใช้เฉพาะผักชีใบเลื่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีต้นหอมผักชีก็ใส่ต้นหอมผักชีได้ค่ะ โอ้ หอมมากๆเลยค่ะเพื่อน โอ้ หิวข้าว หิวข้าว ของโปรดเลยนะคะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆชอบวุ้นเส้นนะคะ ก็สามารถใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยได้นะคะ แต่ว่าโรสชอบแบบไม่ใส่วุ้นเส้นค่ะ เท่านี้ก็อร่อยมากๆแล้วค่ะเพื่อน ทาดา เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นเมนูโปรดของโรสเลยนะคะ โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆ หอมฉุยเลยค่ะ เป็นอาหารเหนือแบบบ้านๆนะคะ เพื่อนๆ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ลองหาหยวกกล้วยนะคะ มาแกงใส่หมูสามชั้นแบบนี้ดูนะคะเพื่อนๆ แล้วจะติดใจค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีและมีความสุข มีชีวิตที่ดีงามและยอดเยี่ยมมั่งคั่งค่ะ แล้วพบกันใหม่กับช่อง Rose Aesthete นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย